สนับสนุนโดย Lenovo
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ หลังจากที่เริ่มมีการวางจำหน่ายไปแล้วสักระยะสำหรับ ซี พี ยู Gen เจ็ด หรือว่า Kaby Lake สำหรับ notebook โดยมี ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู เป็นตัวหลัก หลายคนมีคำถามว่า notebook ตัวเดิมที่ใช้ ซี พี ยู Broadwell หรือว่า Skylake นั้นเนี่ยควรจะอัปเกรดหรือไม่คุ้มค่ามากแค่ไหน เช่นเดียวกับ ซี พี ยู Core ไอ ห้า ครับสำหรับ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด Broadwell และ Skylake เนี่ยใช้กระบวนการ สิบสี่ นาโนเมตร ซึ่งใน Kaby Lake นี้ก็ยังคงเรียกว่าเป็น สิบสี่ นาโนเมตรได้เช่นกัน เพียงแต่จะต่างกันตรงที่ Clock แล้วก็ Boost Clock ที่ค่อนข้างจะสูงกว่าเล็กน้อย ในแง่ของประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ราวๆ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ตัวอย่างเช่นในการทดสอบ Speed Test เนี่ยความต่างของสัญญาณนาฬิกาชิปทั้ง สาม รุ่น ได้แก่ Core ไอ ห้า เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ ยู และ Core ไอ เจ็ด หกห้าศูนย์ศูนย์ ยู สำหรับ สามสิบ วินาทีแรกเนี่ยครับ ตัว เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู จะมีความเร็วขึ้นไปสูงสุดที่ สามจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ และทำงานในแบบ สอง core แต่หลังจากนั้นจะลดลงมาเหลือ สามจุดสอง ถึง สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ในช่วงระยะหนึ่ง และจะทำงานอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ และ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ โดยจะเพิ่มความเร็วของแกนหลักในช่วงสั้นๆ เพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานสูงขึ้นเป็นระยะ แต่ถ้าหากถามในช่วง long run นะฮะ บอกเลยว่าเป็นช่วงประมาณ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เช่นเดียวกับรุ่นก่อนหน้านี้ โดยจากการทดสอบครับ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ยู ให้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสูงขึ้นกว่าทั้งหมดในการทดสอบมากกว่า Core ไอ เจ็ด หกห้าศูนย์ศูนย์ ยู และมากกว่า Broadwell Core ไอ เจ็ด ห้าห้าศูนย์ศูนย์ ยู สิบห้าถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยจากการทดสอบของทาง Laptop Media นั้นพอสรุปได้ว่าใครที่ใช้ notebook ซี พี ยู Broadwell อยู่และกำลังมองหา ซี พี ยู ที่มีการจัดการด้านพลังงานและประสิทธิภาพที่สูงขึ้น Kaby Lake ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี และนี่เป็นบทความดีๆที่ทีมงานจะนำมาฝากกันเรื่อยๆครับ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ